ดีเวอร์สนุกมากค่ะ
พรีเมียมสุดๆ
สวยขึ้น
รักตัวเองมากขึ้น
ความมั่นใจมากขึ้น
มันคุ้มมากๆค่ะ
ถ้าเรายังไม่ได้ดูรูปลักษณ์ของเราให้ดีอ่ะเราออกไปข้างนอก คนจะอยากเข้ามาคุยกับเราได้ยังไง หลายคนบอกว่าอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่เรายังไม่สนใจตัวเองเลยอ่ะแล้วเราจะดึงดูดคนที่ประสบความสำเร็จเข้ามารู้จักเราได้ยังไง
ตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นคนที่มั่นใจและ perfect แล้วแต่พอมาเรียนรู้กับอาจารย์เนี่ยได้เพิ่มไปอีกมากขึ้นเลยค่ะ
เพิ่งรู้มาตลอดว่าทั้งชีวิตนี้คือเราใช้สีผิด แล้วเราก็ซื้อเสื้อผ้าการช้อปปิ้งผิดมาตลอด
เรื่องของการ match สี styling อะไรเงี้ยค่ะคือเราเป็นคนแบบไม่เก่งเรื่องพวกนี้เลย พอได้มาเรียนตรงนี้รู้สึกแบบอยากจะแบบลุกกลับไปเปลี่ยนการแต่งตัวของตัวเอง
ชอบเนื้อหาเกี่ยวกับบุคลิกภาพและก็ body language เมื่อก่อนเราไม่กล้าแสดงออก 2 วันนี้ทำให้ผมเนี่ยมั่นใจมากขึ้นครับ
ได้รู้ถึงเฉดสีการแต่งตัว เนื้อหาการเรียนเข้าใจง่าย สามารถปรับใช้ได้จริงตามชีวิตประจำวันค่ะ
เวลาเราแต่งตัวไม่ดีอ่ะคนอ่ะจำเสื้อผ้าเราได้ แต่เวลาที่เราแต่งตัวดีอ่ะคนจำชื่อเราได้ วันนี้ถ้าเราแต่งตัวแบบไหนเราจะดูดคนแบบนั้นเข้ามา เราแต่งตัวงงๆออกจากบ้านเราก็ดูดคนที่งงๆอ่ะเข้ามาหาเราอ่ะ ถ้าเราแต่งตัวแบบคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะ เราก็จะดูดคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะเข้ามาหาเราเหมือนกันอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้มันอยู่ที่เราอ่ะจะดึงดูดใครเข้ามา
มีพลังมากขึ้นค่ะ เหมือนอาจารย์มาช่วยเติมพลัง แล้วก็เพื่อนๆในคลาสน่ารักทุกคนเลย energy แบบที่ดีๆ เอามารวมกันนะคะ
ความมั่นใจมากขึ้นกว่าก่อนมาเรียนเยอะค่ะ ก็รู้สึกว่าตั้งแต่วันนี้จบคลาสไปกลับบ้านไปก็อยากจะเหมือนพัฒนาตัวเองมากขึ้น
ขอบคุณตัวเองค่ะ แล้วก็แบบตกหลุมรักตัวเองมากๆ ที่ได้นำพาตัวเองอะค่ะ มาเรียนคอร์สนี้กับอาจารย์เอก
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองสามารถที่จะแบบ express ในสิ่งที่มันเป็นเราจริงๆออกมาได้ค่ะ
พอเราได้เปลี่ยนผมแต่งหน้าอะไรแล้วมันแบบไปได้ด้วยกันหมดอะค่ะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้น
ขออนุญาตบอกรักตัวเองนะคะ รักกระต่ายค่ะ